มัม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 
เป็นหยังอ่ะ
อีแม่อยู่ไส
ตื่นใหม่เด้นี่ตื่นใหม่เด้อ๋อ
จะงอแงจะงอแง
อย่างงอแงลูกมาตื่นกินข้าวเร็ว
มัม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 
มาตื่นกินข้าวมา
อีแม่ดิ
แม่บ่อยู่ แม่ไปรัดควายแม่ไปรัดควายเดี๋ยวแม่มา
มัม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 
อยากกินนมติลาอยากกินนมติ
อยากกินนม
ฮะ
อยากกินนม
มากินแจบองก่อนมา
แม่
มากินแจบองเร็ว
มัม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 
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นจะทัดปลาเขา
มากิน อยากกินอะไรยัง
ลาบ
อยากกินหมากทุเรียน
โอ้ยกูก็อยากคือกันละ มัมมัมมัมอยากกินนม
มัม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 
เปิดมัมมัม
อยากกินหมากทุเรียน
โอ้ย เออ มันร้อนมันห่อนมันห่อนมันจะห่อนในล่ะ
มามามา
มันจะห่อนใน
มามา
สันมือใส่จังหวะซะเนาะฟังคนเลย
เอาเบิ่งเอาเด้อลูกไผน่ะ อุ้ยกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว
ตายซะเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวเอาแกงมาใหม่ดีกว่า
อันนี้
อันนี้ต้มยำเอาใหม่ก่อนเอาแกงมาใหม่ก่อน เพื่อจะอยาก
ต้มยำ
โอ้โห
บ่กินบ่กิน
นั่นลูกเจ้าบ่กินนะ
อยากกินหมากทุเรียน
นะ
กินค้อนวะ
เอ้ยโลละ220
กินไม่น่าสามวะ
ไปลองกินข้าวยัง กินข้าวยัง เอานี่ไปกินเอาต้มยำ โอ้ย
ไม่เอาอยู่เอากิน
อย่าเอาอยู่กินลูกเศร้าเศร้ามิดมิดมิดเขาจะอยากไล่เขาจะอยากไล่
เจ้าว่ามันหายากบ่เงินคำ
เออ
ยังดึง
โอ้ยมามามา
กอดข้อแท่งเขาแท่งเขาตายดิ
พอเริ่มหุ้นหวยแล้วครับ
อยากกินหมากทุเรียน พี่จะบอกม่วง ไปใช้กันจะบอกม่วงเต็มรถอยู่
บอกทุเรียนมัน เขาบอกให้บอกทุเรียนเตลูก
ม่วง
เอาเปิดไป
มามาลุกมากินลุกมากิน
บ่อยาก โอ้ย
บ่อยากจะแดก
เอาออกหลวงพ่อ เออมันจะถือกินแล้วมาลูกมาโอ้ยเพิ่นแนมเฮ้ย
กับหยัง
ปิ้งปลาลาบแกงหน่อไม้
ว้าว
สมก็มีได้สมเอาบ่
เอามากินมันสุก
เอา เอาเม็ดเม็ดเม็ดเอาเลขออกแล้ว กินนี่แหละก็แล้วเลยว่าเอา
มาแล้ว เนื้อย่างก็ได้
ร้านมาให้แล้วก็เจ็บคอบ่ให้เงิน
มาเขีย กินเนื้อย่างก็ได้
เอามีแม่ย่างอยู่
มันกับผูกแก้วดิ
เอาบอกพริกด้วยบ่
หัวมันเผ็ด
เสีย
โอ้ยเหม็น
โอ้ย
หมดเลยว่าสิมา
โอ้ยกูกำลังจะกินอีผักมึง
โอ้ยเอาไป
เลย
อีพ่อจะปลาแดกขึ้นเหม็น มันเหม็น
โอ้ย
ก็จะกินปลาแดกมาวันกรุงเทพหรอก โอ้ย มาแล้วมีเนื้อย่างแล้ว
เดี๋ยวแม่สุภาพคือนั่นเปิดน้ำเย็น
อืม ไม่น้อย
เอาเอาแล้ว
นั่นนั่น
เอาแล้ว
อืม
แอลเอียงกระดอกกระเดียด
เออ
เอากล้วยยัดมันได้ไปหยัง
ไอ้ยังมีบอกทุเรียน
พ่อแม่ลูกเจ้า
อะกินบักไฟไปก่อนลูกทุเรียนมันแพงแม่
มันหอนทุเรียนมันหอนออกมาไฟหอน
เมื่อกินแกงเห็ดน้ำพอพญา
ใหญ่กับว่ากล้ากินอยู่หกเลย220
อีพ่อไปใส่
พี่พ่อ
กับบ่ทันมา
พี่พ่อมึงเขากินเมฆแล้ว
อีพ่อไปเล่นสาว
พ่อยังบ่ทันกินข้าวอยู่
อีพ่อไปเล่นสาว
ของขอแก้วนึงของไอ้การแก้วนึงของ
จ้าจ้า
นี่ยังอ่ะ
ลูกไว้เถอะ
นี่อยากมันทุเรียนไข่กำลัง
กิน
ดูตั้งพี่ ขอบคุณค่ะ
อยากยังก็อยากทุเรียน
ใส่ไหนบ่หูมากบ่
เบาเบาอยากกินเบา
น่าสงสารเนาะ
น่าสงสาร
ไปข้างนอกปะ
บัวหมูอ่อน
ไปซื้อให้กินให้มันแล้วได้จะคู นี่อยู่บ้าน
ชอบ
เอา
ฟีดออเรนจ์
พี่ต่อเล่นพี่ต่อเล่นเด้อ พริก นี่ออริ
อืม
แดดมันซองอะไรได้ป่ะเนี่ย
อยากกินบักทุเรียน
แต่ว่ามันส่งทางมันออกทางหัว
นั่น มันหอน
มันจะเสียบให้
ใช่ไปดิ แซ่บแซ่บ
อย่าไปนี่แน่
มันเดือด
เอาคือว่าเอากิน
โอ้คนนั่งพี่
พอมันแดด
สลัดปลาแมวแล้วยัง
เจ้าของก็ยังบ่หยาบยังใหญ่นิดหน่อยหยาบอยู่ เอ๊ะแม่นุ่ย มันบ่หยาบให้หนูกินเขาวน้ำ
ขาลงในเมนู
เอ๊ะหยาบไป
เล็กหน่อยเฮ็ดเล็กหน่อยเล็กหน่อยเฮ็ดมันเป็นตะแพงอยู่แม่เล็กหน่อยเฮ็ดเป็นตะแพงอยู่อันนี้ผู้เฒ่าเฮ็ดที่หลัง
ไก่สิเบิดความอดทนกับลูกคนนี้แล้ว
แบ่งออกมาอย่างกัน
มันออกมาหมดเลย มันนอกมดลูกแต่ในมดลูกมันสิบอกง่ายกว่านี้
ปลาแดกเหม็น
เนาะ มา
เอาแม่ไปยางเนี่ย
อ่าน
เอา
เป็นยางจ้า
ไงพลังยังไงผ้ายางกูตี
ขอบคุณ เพื่อนนิดนะครับ แล้วก็ ข้าว ลูกสาวมาเล่นด้วยวันนี้
ลูกสาวกับข้าแต่เบิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะนี่
เฮ้ย
ช่องสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ จนขวกเอาจนว่า
ข้าแต่เบิง
เอ้อ กินแล้วเว้ยกินแล้วเว้ย
มากินก็ได้
เอา
เข้าไปบ่มากินกินของมึงเครียดแล้ว
กินข้าวกับหยัง
ปักกะลัก
ข้าวกะหล่ำโอ้ย พอที่จะก็ยับเอาลูกเอาเต่าแน่ จะปั่นเลยจะปั่นเลย อ่าปั่นปั่น
ว้าว
โอ้ยน้องพี่น้อง ไม่รู้ผู้เดียวกับ จักเอามานำยังพออาทิตย์ก็ได้
บ่ให้ของเฮียนบ่
มันเป็นหมา
มันคือบอลเป็นแต่เฮาเก่งบ่ให้ของเฮียน ลุกขึ้นมากินข้าว
กินกินผ้าหัวใจจากของ
อ่า
เดี๋ยวเราหัวใจผู้อื่น
แสดงว่าหมดแรงนี่มันเสียไปแล้วประมาณสัก
เอาไปแบ่งต้นถือ
เพราะว่าที่นี่มันหลาย
แมนเด้อ ถ้าบอกหน้าสุกไปแล้วก็ยังกินเนาะ
2 4 6แล้วอยู่นี่
พกหาบ่
แม่
เอาคือยังบักหลายมัน
ก็ให้ปลูกไปน้ำเลยก็ให้โคนกับเป็ดน้ำ
อืม พกหาก็พอดีได้ดูกสองคนขับรถคนละหอจบ
เออบอกเรื่องคนขับรถเมื่อกี้ แท็กซี่ขับรถกับสิรุ่นพ่อใหญ่หน่องนะโอ้ยขับรถสิ่งขนาดนั้น
ไปน้ำอยู่บอกแรก
ไปยัง
เดินทาง
ไป
กินนี่กระดอก
อืม รถกว่า
เดี๋ยวแล้วไม่โมนังเนาะ
นี่จะได้ไปหาแฟนไว้
ไปว่าเป็นโมโซเฟอร์เนี่ยว่านอน
แพทย์ใช้อีก คู่มือนี่ขึ้นนับเบอร์วันเถอะ
เมื่อลูกสาวไปว่าคือบ่เห็นมาสั่นแสดงว่ามึงหนีก่อนมึงบ่เห็น
ผู้ใด
ไอ้แต้มมันบอกว่าหนูไปอยู่ได้แม่มือ
อยู่ไส
มาสั่นมืออยู่วัดมือฝนตกแห้งๆนะ ที่หน้าสาน้ำน่ะ สาน้ำตอนกลางเว้นนะตอนแรกมันพักเล่นได้นะมืออยู่ร้านวัดยังตรงขามก็มีกีนะ มันบอกว่ามันไปอยู่ดิ
โอ้
มันบอกว่าหนูก็ไปอยู่เด้แต่ว่าอัน
ชลบุรีฮะ
ว่าสัตว์เลยอยู่ชลบุรีนะ เพราะว่ามืออยู่วัดศรีน่ะแกว่าแกบ่ได้ไปอยู่หน้าตลาดวัดศรีน่ะ
บอกว่าจะสิ
ต้มวัวอร่อยฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
นั่งเขาค่ะ
ฮะ ทักษิณโอ้ขอบคุณท่านนายกทักษิณนะครับ
เด้อคนละคน
เอาสิอิหยังเพื่อน
ทักษิณยิ่งเจริญ
เอาเบาเล่นหรือเบาลิน
อืม
PK เบเกอรี่
โอ้กินน้ำเนี้ย
เปิดเปิดเปิด
สีลงคุณเนื้อของ
เนาเด้อมันสิ
มาข้าวข้าวขอบคุณ ขอบคุณผู้ติดฝากมาให้เด้อครับก็ให้
ของแสบเด้อนี่ของแสบเด้อ
ข้าวเอาไหมข้าว ข้าว ข้าว
กินบ่นี่ สังขยา
เอาอยู่ดีกว่า อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณ FC ขอบคุณอันแม่แดงน้องหนึ่งเนาะเอาเงินมาใหาย1,000อะเนาะ ขอบคุณแม่แดงด้วยนะครับ เพิ่นบ่ได้ว่าพวกลูกน้ำ
ข้าแต่นอนเนาะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ แล้วไปฉีดวัคซีนมาแล้ว